ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้าม
โอ้ยฉันเครียดเครียด ฉันจะทำยังไงดีเนี่ยในจะบ้านไหนจะรถไหนจะสามีไหนจะฟอร์วี่ที่ซื้อมาใหม่โอ้ยฉันยังผ่อนไม่หมดเลยเครียดเครียดเครียดฉันฉันไม่มีทางออกเลยชีวิตฉัน
นี่คุณณรงค์ชัย
ฉันอริสรา
อะไรก็ช่าง ผมอะ ไม่ได้มาเป็นยามแต่เป็นผู้จัดการแทนคุณ
ค่ะใจเย็นๆนะคะค่อยๆคุยกันไม่เห็นต้องขึ้นเสียงเลย
แล้วแต่งตัวไงเนี่ย
ชุดบริษัทค่ะชุดสวยแม่ซื้อให้
นึกว่าศาลพระภูมิโอ้ย
ไหว้เลยสิคะ
นี่คุณเล่นผม
ไม่ได้เล่นค่ะ นะแล้วเราก็ขอโทษจริงๆที่ต้อนรับไม่ดีใจเย็นนะคะคุณหม่องเราก็ไม่มีอะไรจะขอโทษเท่าไหร่แล้วค่ะ
ผมบอกว่าผมชื่อว่อง
นั่นแหละค่ะมองว่องๆนะคะเอางี้ดีกว่านะคะเราไปประชุมกันดีกว่าท่านประธานรออยู่ที่ห้องประชุมแล้ว
พ่อผมมาเหรอ
ค่ะ มาค่ะ
ไหนพาผมไปดิ
ไปไหมคะเชิญค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
โอ้ยชิจ้ะ
อ๋อไม่กินโออิชิค่ะยังไม่กินโออิชิ
อ๋อ อ๋อไปไหนกันหมดเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวฉันจะไปตามให้แล้วค่ะบอส
โอ้ผมต้องมารอตลอดเลยเนี่ย
นี่นาฬิกาบอสยี่ห้ออะไรอะคะ
นาฬิกานี่ ของจีน
อ๋อของจีนผลิตจากจีนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่แต่ผมไม่อยู่ฮ่องกง แต่นี่ของจีน
นี่ท่านเหมาใช่ไหมคะ
เหมาท่านเหมามา
อ๋อนึกว่าเหมาเปิด
ลังหนึ่ง
นึกว่าเหมาเปิดปูน
ร้อยสี่สิบสี่เรือนเต็มบ้านไปหมดแขวนผนัง
ซื้อมาจะแจกลูกน้อง
ใส่เองนั่นแหละ
อ๋อ
วันละอัน เอ๊ะใครเอามา โอ้ยจะไปอ่ะตัว โอเค เดี๋ยวผมกลับไป เออเออ ครับ
เมื่อไหร่จะมากันนะ
โอ้ ลูกน้องพวกนี้นี่ เดี๋ยวไล่ออกซะดีมั้ง
อ่ะมาแล้วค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 ่ะ มาแล้วค่ะ
ยังกินข้าวไม่เสร็จเลย
ถึงว่าอะไรติดฟัน
เหงือกอันนี้เหงือกค่ะ
นี่นี่นี่บอสใหญ่ค่ะ
นี่นี่ นี่คุณ
บอสใหญ่สวัสดีค่ะ
พวกคุณคือ เออ
พนักงานค่ะ
โอ้ไอ้พวกลูกกระจอก
ดีปากดีกันทั้งพ่อทั้งลูก
เดี๋ยว
ผู้ชายผมอยู่ไหนเนี่ย ฮะผู้ชายผม
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่คุณอลิสราพามาแล้วค่ะ
เชิญค่ะคุณบอส
ป๋า
สวัสดีค่ะบอ
ป๋าไม่ต้องไปรับไหว้หรอกนะ
ส
ทำไมล่ะลูก
ป๋ารู้ไหมว่ามันให้ผมไปเป็น
ไม่จริงหรอกค่ะบอส
ยามน่ะ
นี่ป้าว่าลูกไปเล่นงิ้วมาหรือเปล่าเนี่ย
ป๋า
โอ้
นี่เป็นพ่อลูกกันเหรอคะ
ใช่เนี่ยลูกชายผมเอง
ทำไมหน้าตาไม่ค่อยเหมือนกันเลยอะคะ
โอ้
ป้าเขาว่าป้า
เลี้ยงดีเนี่ยกินเยอะไปหน่อย
บอสค่ะ เราดูแลลูกชายบอสดีมากเลยนะคะ ตอนที่ลูกชายบอสมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ดีมากคุณลิสลา
ใช่ค่ะ
ดีมาก
ป้าดูแลรักษาดี
เราเลี้ยงดูปูเสื่ออย่างดีเลย ยุงนี่ไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลยนะคะบอส
ค่ะ
มาอะไรกันก็ไม่รู้
ตอแหล
มากเลยอะ
เป็นไงบ้างลูกนะ
ดี
โอ๊ยเจ็บจังเลยค่ะบอส
ที่นี่มีเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ก็ดีนะป้าแต่แต่
โอ๊ยอะไรคะคุณหมอง
แต่
แต่อากาศร้อนไปหน่อยอะค่ะบอส นี่ก็ว่าจะให้ช่างมาซ่อมแอร์
อืม โอ้ติดเพิ่มเลย
ใช่ เห็นช่างบอกว่าช่างก็ไม่เล็กอะไรอย่างเงี้ย ก็ เรางบประมาณอยู่แหละค่ะ
เออเดี๋ยวผม confirm เอง คุณส่งเรื่องมา
ขอบคุณมากเลยค่ะบอ
โอเคนะคะ
ส
ค่ะ
แล้วคุณคุณหว่องหายโกรธพวกเรายังคะที่ที่พวกเราให้คุณหว่องมาเป็นยาม
ไม่ไม่ค่ะให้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 คุณหม่องมาทำงานยามวิกาล
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
นะคะมีเรื่อง
ใช่ค่ะ
มีเรื่องต้องเคลียร์นิดหน่อย
ขยัน
ต้องรบกวนเป็นอย่างมากเลยที่แบบรบกวน
นะคะขยันนะคะ
ดีมากดีมาก
เออยามวิกงยามวิการอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณนี่ดีมาก
คุณหว่องเป็นคนเก่งมากเลยนะคะ
ค่ะคุณหม่องชอบร้องเพลงยามด้วยนะคะของลาบานูนะคะอยู่นอกรั้ว
เอ้ย ไม่ใช่ ไปกันใหญ่แล้วพวกคุณ
แล้ววันนี้บอสใหญ่มามีอะไรอะคะ
ไม่มีอะไรหรอก
เอาบอสจะมาจะมาพาไปที่โต๊ะ
อ่ะแล้วมาทำไมล่ะคะ
มาหาลูกชายผม
ฮ่องกง
อ๋อ
อืมเป็นห่วงเขา
ลูกชายบอสก็
เป็นไงลูก
ดีนะคะ
ลูกชายบอกเลือดนมยัง
เห็นดูดนิ้วจบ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 อยู่ที่บ้านโรงเรียน
หนูว่าไม่ดูดดูดนิ้วละค่ะดูดอย่างอื่นมากกว่านะคะบอส
ป้าไม่รู้อ่ะอันนี้ผมชอบกินดุ้ง
โอ้ย คือแสดงว่าเราก็คืนดีกันแล้วใช่ไหมคะคุณหว่อง
โอ้ป้าหา
ก็ใช่แหละค่ะ เมื่อกี้เห็นคุณหว่องพูดอยู่ว่าไม่คิดอะไรกับพวกเราแล้ว
อ๋อ เฮ้
ก็ได้
นี่โกรธอะไรกัน
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ไม่ ค่ะ
มีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยค่ะ
เข้าใจผิดกันนิดนึง
ใช่ไหมลูก
ป้าอยากกลับบ้านแล้วว่า
ไปเด็กจะกลับแล้วเหรอ
ไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อแล้วเหรอคะ
ไม่
อยู่นี่ต่อเถอะนะคะคุณหมองค่ะ
นะคะ
งั้นขอขอบคุณมากเลยนะคะ
บ๊ายบายนะคะ
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ
เดินทางกลับดีๆค่ะ
เดี๋ยวดิฉันไปส่งเองค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
บ๊ายบายนะคะคุณบอสสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อ๋อ
โชคดีค่ะ
ลืมลืมโทรศัพท์
แกแกว่า ตาหว่องต้องไปเล่นนิวมาหรือเปล่า
ฉันว่ามันแปลกๆนะ อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
เออ
ฉันมันบ้าบ้าบอๆ
โอ้แต่ก็ดีแล้วแหละ
นี่พูดอะไร
โอ้ยขอโทษค่ะ
มือถือเรา
โอ้ย อย่าง บางวันก็เป็นคนดี
อืม
บางวันก็เป็นคนร้าย
บางวันก็เป็นยาม
โอ้ย
บางวันก็เป็นยามบางวันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้
เอโยจีจี
เฮ้ย
เฮ้เฮ้เฮ้
กินไก่
เฮ้เฮ้
เฮ้ยฉันกลับไปกินข้าวที่สั่งไว้ให้หมดก่อนดีกว่า
ปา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 เดี๋ยวฉันไป
ไอ้โย
โยเฮ้เฮ้เฮ้
Mister Bombastic, Mister Lover Lover,
นี่นางพอลล่า ฉันว่าจะเป็นเรื่องของแกหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยอะไรอีกอ่ะ
ฉันมีเรื่องจะบอกแก
อะไร
ว่าแฟนแกเขาไม่ใช่ผู้ชายหรอกนะ
ก็ผู้ชายก็นอนด้วยกันอยู่กับฉันทุกวัน
ฉันมีหลักฐานให้แกดู
แหน
เขาพูดกับแกตลอดใช่ไหมล่ะว่าแกคือผู้หญิงคนเดียวของเขาแต่เขาอ่ะมีผู้ชายอีกตั้งหลายคน สมน้ำหน้า
สิ่งที่เก็บไว้ข้างในที่เธอข้องใจเต็มที่ ไม่นานก็จะรู้เอง
เบาๆมันจะนอน เออ
ได้ทำไมคุณต้องไปชอบผู้ชายด้วยอ่ะ เดี๋ยวนาย เดี๋ยวนาย
เฮ้ย
เดี๋ยวนายทำไมต้อง
จะนอน
เดี๋ยวนาย
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
อีต้น
ไม่ใช่ความลับแต่ยังบอกไม่ได้ ก็ต้องคอยยับยั้งหยุดและห้ามใจ ไม่ใช่คำนั้นมันไม่ดี หรือเป็นอะไรที่ทำให้เธอเสียใจไม่นานก็ช้า ที่หัวใจ ก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดี
เดี๋ยวป้ามานะคะ
ช่วยรอได้ไหมแค่รอ
กลับเลย
เรียกป้าทำไมเหรอคะ
ป้าลืมของอ่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยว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 ป้าไปเอามาใหม่นะคะ
ป้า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 
เรียกทำไมเหรอคะ
ป้าเอานี่ไปด้วย
ได้ค่ะ ไปนะคะ
ป้าป้าป้า
ไม่นานก็จะรู้
<laughs>